เจ้เอื้อยพามาเที่ยววัด อะไรอีกนะลืม
เจ็ดยอด
เจดีย์เจ็ด วัดเจ็ดยอด ป๋าเขากำลังไหว้ ไหว้เสร็จแล้วเหรอ ป๋าไหว้เสร็จแล้ว ตรงนี้จะเป็นบ่อทิพย์นะคะ อธิษฐานจิตเป็นสิริมงคลพิชิตโรคภัย ไปต่อกันจ้า ไปต่อไม่รอแล้วเด้อ อันนี้ก็ห้ามขึ้นนะ เพราะว่าจริงๆมันก็ใช่แหละ มันจะทรุดเนาะ เพราะว่ามันเป็นอิฐเก่า อันนี้คือสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จออกจากจงกรม หลังจากได้แสดงสัตย์กตัญญูธรรมโดยการเพ่งต้นโพธิ์เป็นเวลา 7 วัน จากนั้นก็เสด็จออกจงกรมระหว่างที่ประทับและโพธิ์บัลลังก์รวม 7 วัน เป็นแหล่งที่มา อุ้ย แม่ขออภัย ไม่เห็นมะม่วง อยากได้ไปถ่ายตรงนู้นไหม บาส มาถ่ายตรงเนี้ย ตรงนักรบเนี่ย สาธุ ผู้ชายจังสิเข้าได้ ผู้หญิงห้ามเข้า เพราะว่าเป็นเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระบรมราชาอนุสาวรีย์พระเจ้าติโลกราช โอ้ย สาธุ เป็นบุญตา แม่น้อยอ่านเจอในแต่ในอันประวัติศาสตร์ ตอนเรียนเนาะ สมัยเรียน สาธุ สาธุ เป็นบุญของยายน้อยเด้อ ได้เห็นนี่ พระราชา พระบรมราชาอนุสาวรีย์พระเจ้าติโลกราช แม่น้อยเคยอ่านแล้วก็เคยเรียนในประวัติศาสตร์สมัยเป็นเด็กน้อย ในวิชาประวัติศาสตร์นี่แหละพี่น้อง อันนี้ต้นอะไรเนาะที่มีลูก ลืมชื่ออีกแล้ว ส่วนมากจะมีอยู่ตามวัดแล้วก็ต้นอะไรนะ มาจากอินเดียนี่แหละ ลืมชื่ออีกแล้ว นั่นข้างหน้าอยู่นะ ต้นสละ ต้นสาละ จนมาสมาจากอินเดีย ต้นสาละนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานปฏิบัติธรรมค่ะ ลานเดินจงกรม เราเดินออกทางนี้ก็ได้
เขาไม่ให้ขึ้นนะหนุน
เออ ลืม เขายิ่งกว่าสุดอยู่ ต้นเกาลัดพี่น้อง เกาลัดที่เฮาซื้ออยู่เยาวราชนะ ต้นสาระ ต้นเกาลัดเพิ่นสิมีป้ายติด อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ นี่ แต่ไม่มีป้าย บางเทื่อก็บ่คุ้นพี่น้อง บ่คุ้นว่ามันเป็นผลไม้แบบ พระแม่ธรณีมวยผม อุ้ย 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 ขอโทษขออภัยจ้ะ แม่นบ่ลูก สาธุ สาธุ คือ ลูกขออ่านได้เด้อแม่ พระแม่ธรณีจริงๆ
ให้สวดสามจบ ถ้ามีเวลาให้ 21 จบ
เอาสิ
นั่งสวดบ้าง เจ็บขา
ไป อันนี้ลูกต้นสาระมันร่วงลงมาจ้ะ ต้นสาระ ถือว่ามารอบนี้ เฮาสิได้พบกับวัด เก้าวัดพุ้นละเนาะ เผลอๆ เกิน มื้อนี้จักวัดแล้วลืม นับบ่ถ้วน บ่รวมกับ ก็สามเนาะ มื้อนี้เนาะ หมู่บ้านหนึ่ง มื้อนี้สาม เป็นสี่แล้ว
ห้าแล้ว
ไม่รวมกับพระพิฆเนศนะ พระพิฆเนศไม่ใช่วัด อันนั้นเป็นพระพิพิธภัณฑ์ เจ้าของช่องมาแล้วพี่น้องพุ้นนะ เจ้าของช่องท่านมาแล้ว ไปเข้าไปกราบพระ ไม่เข้าเหรอ โอ้ย หอมธูป ธูปหอมหอม ให้ร้านไทยให้ภาพนิ่ง
เห็นเนาะสวดอยู่
แต่ที่เป็น
ประตูขึ้น
ฮะ
ประตูขึ้น
เขาปิด พากันเสี่ยงดวงโยนเหรียญฝากบ่อทิพย์ เหรียญแรกไม่ลงเหรียญที่สองก็ไม่ลงเหรียญที่สามได้ บาทลงทั้งสองเหรียญเลย นี่ฟัง ข้างฟังทั้งนี้ ไปหมดแล้วไทยให้เรา นางเซามีแห้งก่อนเด้อ จำปีหรือจำปาจำปา